สมุนไพรไทย ฟ้าทะลายโจรกับกระชายขาว เฮาควรจะกินแบบใดให้ปลอดภัยต่อร่างกายก็ติดตามได้เด้อพี่น้องในคลิปนี้ครับ ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขุสุคนนะครับผม วันนี้ก็มาพ้อกับช่องเกษตรพอเพียงแบบผสมผสานในเก่านะพี่น้อง วันนี้ก็มีหัวข้อว่าเฮาสิกินสมุนไพรไทยนะครับในช่วงโควิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรหรือกระชายขาวนะครับ กินยังไงให้ปลอดภัยก็เดี๋ยวผมที่มาบอกสู่กันฟังนะพี่น้องเด้อสำหรับใครที่ยังบ่ทันฮู้นะครับติดตามนะครับผม ครับผมพี่น้องก็เริ่มจากฟ้าทะลายโจรก่อนนะครับว่าเฮาจะกินยังไงให้ ปลอดภัยต่อร่างกายของเฮานะครับพี่น้องนะครับข้อแรกนะครับฟ้าทะลายโจรนี่บ่ได้ซอยในการป้องกันการติดโควิดเด้อพี่น้องนะครับแต่ว่าที่เป็นตัวยาที่ซอยรักษานะครับหลังจากที่เฮาติดเชื้อหรือติดโควิดแล้วนะครับ ข้อที่2นะครับถ้าพ่อพี่น้องยังบ่ทันได้ติดโควิดนะครับ <coughs> การกินฟ้าทะลายโจรนี่ที่บ่ได้ซอยหยังต่อร่างกายนะครับมีแต่ที่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะพี่น้องส่งผลเสียต่อไตต่อตับให้ทำงานหนักนะครับพี่น้องการกินฟ้าทะลายโจรติดต่อกันหลายๆมื้อก็มีอันตรายกันนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ป่วยหรือบ่ทันได้ติดเชื้อโควิดนะครับทางคุณหมอก็แนะนำว่าห้ามกินฟ้าทะลายโจรเป็นเด็ดขาดนะพี่น้องกินเข้าไปก็บ่ได้ซอยหยังนะครับ ข้อที่3นะครับ สำหรับพี่น้องที่เป็นไข้หรือติดเชื้อโควิดนะครับอันนี้ถึงควรจะกินฟ้าทะลายโจรนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยที่ซอยยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ของโควิดนะครับพี่น้อง แล้วก็ฟ้าทะลายโจรก็มีสรรพคุณนะครับในการบรรเทาไข้การเจ็บคอนะครับ แต่ถ้าเกิดกินฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกิน3มื้อแล้วยังบ่ดีนะครับก็แนะนำให้พี่น้องไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อ่านมาจากหลายๆเพจนะครับพี่น้องเอามาสรุปให้พี่น้องได้ฟังในการกินฟ้าทะลายโจรนะครับ ต่อมาก็คือกระชายขาวนะพี่น้องนะครับว่าเราจะกินอย่างไรให้ปลอดภัยนะพี่น้อง ข้อที่1นะครับถ้าพี่น้องยังไม่ได้ติดเชื้อโควิดหรือยังไม่ทันได้มีอาการป่วยนะพี่น้อง นะครับก็ให้พี่น้องสามารถกินกระชายขาวได้นะครับเพราะว่ากระชายขาวนี่ที่ซอยนะครับป้องกันและก็สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายนะครับ แต่ว่ากระชายนี่ที่บ่มีฤทธิ์ในการซอยรักษานะครับพี่น้องข้อที่2นะครับ กระชายขาวเนี่ยเฮาบ่ควรจะกินดิบนะพี่น้องบ่ควรสิปั้นหรือคั้นสดกินนะครับเพราะว่ากระชายนี่ ที่มีสารบางตัวที่เป็นพิษต่อร่างกายนะครับ ถึงแม้ที่มีสารต้านโควิดนะครับแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์ทำลายร่างกายได้นะครับวิธีการที่ทำลายพิษของกระชายก็คือต้องกินแบบสุกหรือว่าต้มให้สุกนะครับถึงที่ทำลายพิษตรงนี้ได้นะพี่น้องนะครับอันที่3นะครับกระชายปั้นนะครับ บ่ควรกินหลายนะครับต่อมื้อนะครับควรกินแค่ประมาณ1แก้วเป๊กนะครับแล้วก็ผสมน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวแค่นั้นก็พอนะครับ บ่แม่นว่าที่กินหลายนะครับของทุกอย่างกินหลายมันก็ให้โทษคือว่านะครับ แม่นที่มีประโยชน์แต่ว่าถ้ากินหลายๆมันก็ให้โทษนะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องนะครับจากที่บอกมาทั้งเบิดกะ ที่มาสรุปนะครับการกินสมุนไพรทั้งสองชนิดให้ปลอดภัยนะพี่น้องนะครับ ข้อที่1นะครับพี่น้อง บ่ควรกินนะครับฟ้าทะลายโจรผสมกับกระชายนะครับข้อที่2นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องยังบ่ทันได้ป่วยหรือบ่ทันติดโควิดนะครับ บ่ควรจะกินฟ้าทะลายโจรเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่านอกจากที่บ่ซอยหยังนะครับแถมยังส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับพี่น้อง ส่วนข้อที่3นะครับ กระชายขาวที่พี่น้องกินนะครับบ่ควรจะกินดิบนะครับควรที่ต้มให้สุกนะครับ เพราะว่ากระชายขาวนะครับ <coughs> ที่มีพิษที่มีผลเสียต่อร่างกายนะพี่น้องนะครับ วิธีการกำจัดพิษ ให้กับกระชายขาวก็คือการต้มให้สุกนะครับ ข้อที่4นะครับกระชายขาวแล้วก็ฟ้าทะลายโจรนะครับ บ่ควรที่ทานติดต่อกันนะครับ เกิน3มื้อนะพี่น้องนะเพราะว่า อาจจะให้มีผล เสียต่อร่างกายต่อตับต่อไตนะครับแล้วก็อาจจะทำให้แขนขานะครับมีอาการชาหรืออ่อนแรงนะพี่น้อง
ครับพี่น้องครับจากที่ผมบอกมาทั้งเบิดนะครับพี่น้องก็สรุปง่ายๆแค่2ข้อนะพี่น้องนะครับ ข้อที่1นะครับ กระชายขาวนะครับที่ช่วยป้องกันและก็สร้างภูมินะครับ เพราะฉะนั้นก็คือให้กินก่อน ในช่วงที่พี่น้องยังไม่ทันได้ติดเชื้อหรือว่าเป็นไข้หรือว่าป่วยนะครับ ข้อที่2นะพี่น้องนะครับฟ้าทะลายโจรนะครับที่ช่วยรักษานะครับเพราะนั้นก็ให้กินหลังจากที่พี่น้องป่วยแล้วหรือติดเชื้อโควิดแล้วนะครับอันนี้คือสรุปง่ายๆ2ข้อนะพี่น้องนะ
นั่นก็คือเป็นที่มานะครับพี่น้องว่าเป็นหยังคือต้อง ห้ามกินฟ้าทะลายโจรกับกระชายขาวพร้อมกันนะครับเพราะว่าสมุนไพร2ชนิดนี้นะครับ <coughs> มีฤทธิ์หรือมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือกระชายขาวในซอยป้องกันและก็สร้างภูมินะครับ ส่วนฟ้าทะลายโจรในซอยรักษานะครับหลังจากที่เป็นไข้หรือติดเชื้อแล้วนะพี่น้องนะสรุปง่ายๆประมาณนี้นะครับผม
ครับผมพี่น้องครับ
ทั้งเบิดก็เป็นข้อมูลที่ผมได้มีการ อ่านมาจากเพจต่างๆนะครับก็ขอขอบพระคุณครับข้อมูลดีๆจากเพจต่างๆนะครับใน Facebook นะครับที่ผมได้อ่านมาแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้อง ก็ยังได้ก็ก่อนกินอย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ของทุกอย่างนะครับ มันมีผลดีมันก็ต้องย่อมที่มีผลเสียต่อร่างกายนะพี่น้องนะครับจังได้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ <coughs> สู้ๆนะครับผม ให้หลุดพ้นจากโควิดนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมสู้ๆกันต่อไปนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ